สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบ มกราคม โดนัลด์ ทรัมป์จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ ทรัมป์จะมีอำนาจเต็มในการดำเนินนโยบายต่างๆ แน่นอนว่าโจไบเดนจบเกมแล้ว ความอึดอัดอะไรต่างๆ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นต่อจากนี้ ซึ่งโดนัลด์ ทรัมป์ค่อนข้างชัดเจนในหลายประเด็น เรื่องรัสเซียยูเครนก็คงต้องหาทางลงกันแล้ว เรื่องอิสราเอลกับฮามาสก็มีการหยุดพักรบปล่อยตัวประกัน สิ่งที่คนไทยหลายคนกังวลคือ ไทยจะโดนอะไรบ้างจากโดนัลด์ ทรัมป์ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้าจากสหรัฐ แต่ว่าไทยมีท่าทางไปทางจีน ก็คือไปซื้อสินค้าจากจีนเยอะ จนไทยขาดดุลการค้ากับจีน มันเหมือนไทยเอาเงินจากสหรัฐไปให้กับจีน แน่นอนว่าไทยมีสิทธิ์ทำแบบนั้นได้ แต่ว่าสหรัฐก็มีสิทธิ์ขึ้นภาษีทางการค้ากับไทยได้เช่นกัน เพราะว่าที่ผ่านมาสหรัฐช่วยเหลือการค้ากับไทยหลายอย่าง รับซื้อฐานะพันธมิตร คิดภาษีถูกๆ ไทยก็ได้ประโยชน์ แต่ว่าไทยไม่ได้สนับสนุนสินค้าจากสหรัฐเท่าไหร่ กลับเอาเงินไปซื้อของจากจีน ซึ่งเป็นคู่แข่งกับสหรัฐ จริงๆสหรัฐก็ไม่ได้ห้ามไทยไปซื้อของจากจีน แต่ว่าไทยควรอุดหนุนสินค้าจากสหรัฐมากกว่านี้ อธิบายคือลุงแซมค้าขายกับลุงไทยเป็นเพื่อนกัน ลดให้แถมให้คิดราคาถูกเพื่อช่วยเหลือกัน และลุงแซมบอกกับลุงไทยว่ามีอะไรเอามาขายให้กับลุงแซมได้ ลุงแซมจะรับซื้อราคาพิเศษ มีสัญญาใจกันไว้ ลุงไทยพอได้เงินจากลุงแซมแล้ว ก็เอาเงินไปซื้อของจากลุงศรีเป็นส่วนมาก ลุงศรีก็โกงราคา ลุงไทยเสียเปรียบ แต่ว่ายอมเสียเปรียบ เพราะว่าลุงไทยไม่ชอบที่ลุงแซมบังคับให้เป็นประชาธิปไตย เหมือนลุงไทยเอากำไรจากลุงแซม แล้วลุงศรีก็มาเอากำไรจากลุงไทยไป ลุงไทยคิดว่าลุงศรีจะใจดีเหมือนกับลุงแซม แต่ก็ไม่มีนะครับ ลุงไทยหัวไม่ทันลุงศรี ลุงแซมค้าขายกับลุงศรีอยู่แล้ว แต่ว่าชอบเอาชนะกัน ต่อมาลุงแซมลดการค้าขายกับลุงศรีลงไป ตั้งกำแพงภาษีไว้สูงมาก ลุงศรีก็ฉลาด ก็เอาสินค้ามาให้กับลุงไทย ให้เอาไปขายให้กับลุงแซมแทน บอกว่าเป็นของลุงไทย เป็นการหลอกใช้ ลุงแซมก็รู้ ก็เลยขึ้นภาษีลุงไทย ลุงไทยก็โวยวายว่าลุงแซมแกล้ง เอาเปรียบลุงไทย น้อยใจ แล้วก็โกรธ ที่จริงลุงไทยต้องพิจารณา ว่าค้าขายกับใครได้ประโยชน์สุด ใครช่วยเหลือใครเอาเปรียบต้องเลือกดีๆให้ความสำคัญ คิดแบบชาวบ้านก็คือ ขายกับใครได้กำไรดี ก็ค้าขายกับคนนั้นดีที่สุด ต้องยอมรับความจริงว่าไทยห่างจากสหรัฐ เพราะว่าการเมืองทุกครั้งที่ไทยมีการปฏิวัติ สหรัฐจะกดดันให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว มีการกดดันทางการค้า มีการกดดันทางการทูต ไทยก็ไม่พอใจไปเข้าหาจีนกับรัสเซีย ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการปฏิวัติสหรัฐคว่ำบาตรไทยเลยไปซื้อ Jas สามสิบเก้า Gripen เขาไม่ขาย f 16 ให้จนมาปฏิวัติล่าสุดสหรัฐก็กดดันจนไทยมีการเลือกตั้งแต่ก็ยังเป็นกลุ่มอำนาจเดิมสหรัฐก็กดดันต่อไปหลายเรื่องยังไม่ปล่อยทำให้กลุ่มอำนาจไม่พอใจหาว่าสหรัฐเข้ามาแทรกแซงก็มีการต่อต้านสหรัฐแต่ไปขอซื้อ เอฟ สามสิบห้า จากสหรัฐแน่นอนว่าไม่ได้อยู่แล้วสหรัฐก็เสนอขาย f 16 ให้กลุ่มอำนาจก็ไม่พอใจเลยไปหา gripen พร้อมกับเหตุผลเยอะแยะมากมายอาการก็คืองอนในยุคของโจไบเดนค่อนข้างระมัดระวังนโยบายต่างประเทศค่อยๆพูดลอมชอมหลายประเทศได้ใจไม่กลัวสหรัฐแต่ว่าโดนัลด์ ทรัมป์เอาจริงไม่มาเหยาะแหยะเราจะเห็นว่าจีนกับรัสเซียอ่อนลงเมื่อรู้ว่าโดนัลด์ ทรัมป์จะมาเป็นประธานาธิบดีจีนเจ็บหนักตอนที่โดนัลด์ ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีรอบแรกมาดีขึ้นตอนโจไบเดนแต่ว่าตอนนี้จีนไม่ดีเท่าไหร่ไปแข็งใส่โดนัลด์ ทรัมป์มันก็เรียบร้อยไม่รอดแน่จีนต้องเปลี่ยนท่าทีเราจึงเห็นจีนเริ่มคุยกับสหรัฐ แอดมินพูดเสมอว่าตัวใหญ่ๆเขาคุยกันได้ไม่รบกันเองอยู่แล้วส่วนตัวเล็กๆอย่าออกตัวแรงถ้าประเทศใหญ่จะเล่นก็จะมาเล่นหนักกับตัวเล็กๆเพื่อโชว์อำนาจประเทศเล็กต้องอยู่เป็นอยู่เป็นก็มีสองแบบหนึ่งอยู่เป็นแบบเป็นประโยชน์ให้ประเทศเจริญไปเลยเช่นสิงคโปร์อันนี้เป็นต้นสองอยู่เป็นแบบเอาตัวรอดไปวันๆเหยียบเรือสองแคมนกสองหัวข้าสองเจ้าบ่าวสองนายก็จะแค่อยู่ๆไปไม่มีศักดิ์ศรีในเวทีโลกไม่มีใครเกรงใจรอดแบบทุลักทุเลพออาการแย่เรียกร้องหามนุษยธรรมอย่างเดียวอยู่แบบประเทศโลกที่สามเช่นประเทศแถวแอฟริกาอันนี้เป็นต้นแน่นอนว่าโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีมีหลายประเทศได้รับผลกระทบจากประเทศเหลี่ยมจัดจะกลายเป็นประเทศเหลี่ยมจุกสหรัฐตามเช็ดแน่ไม่น้อยก็มากพันธมิตรก็ไม่เว้นประเทศในยุโรปก็ไม่ใช่จะรอดทุกประเทศนะครับ แอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่าทุกประเทศหวังได้ประโยชน์จากสหรัฐอเมริกาสหรัฐเป็นผู้นำโลกก็ได้ประโยชน์จากนโยบายเยอะแยะแม้แต่จีนกับรัสเซียยังต้องพึ่งพาสหรัฐปากบอกไม่ชอบแต่ว่าทางปฏิบัติอยากคุยอยากค้าขายด้วยประเทศคอมมิวนิสต์เล็กๆออกตัวแรงต่อต้านสหรัฐไม่รู้ห้ารู้หกหัวหน้าคอมมิวนิสต์เข้าไปคุยกันค้าขายกันกับสหรัฐรัสเซียกับจีนตั้งกลุ่มบริกส์เพื่อต่อรองทางการค้าขายฝันเปลี่ยนขั้วจีนรัสเซียจะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทุกวันนี้บริกก็ไปไม่ถึงไหนยิ่งโดนัลด์ ทรัมป์จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีประกาศเช็คบิลซาอุดิอาระเบียถอนตัวจากบริกไปแล้วบราซิลกับอินเดียก็กักกักมาไม่สุดตัวแอดมินวิเคราะห์ว่ากลุ่มบริกจะยังอยู่แค่ชื่อแต่ว่าไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมในยุคของโดนัลด์ ทรัมป์ สองจุดศูนย์ นะครับ หลายคนอยากรู้ว่าไทยจะโดนอะไรบ้างเมื่อโดนัลด์ ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ วันก่อนรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐไม่รู้จักอาเซียน รู้จักแต่สิงคโปร์ หลายคนโวยวายว่ารัฐมนตรีไม่มีความรู้ ลองคิดดูว่าเรายังรู้จักเกาะฮาวาย รู้จักเกาะกวม รู้จักประเทศเปรู รู้จักประเทศคองโก แล้วรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐก็คงรู้จักพม่า ลาว เขมร ไทย มาเล เวียดนามอยู่แล้ว เป็นนักข่าวมาก่อนด้วย เป็นอดีตทหารด้วย แต่แค่เขาแสดงออกว่าไม่ให้ความสำคัญกับอาเซียน หรือแค่ไม่รู้ว่าประเทศเหล่านี้รวมตัวกัน แล้วเรียกตัวเองว่าอาเซียน ความน่าตกใจไม่ได้อยู่ที่เขาไม่รู้ว่าอาเซียนคืออะไร ความน่าตกใจคือเขาไม่ให้ความสำคัญอะไรเลย เขาแค่ให้ความสำคัญกับสิงคโปร์เท่านั้น นอกนั้นแล้วแต่ อันนี้น่าเป็นห่วงไทยมาก ไทยจะโดนทิ้งไหมก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะว่าไทยออกห่างจากสหรัฐมากจนเกินไป มากจนสหรัฐไม่เห็นประโยชน์ที่จะใช้ไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์เหมือนก่อน สหรัฐถอยไปสนับสนุนมาเลกับสิงคโปร์ง่ายกว่า ปิดเส้นทางออกทะเลของจีน ต่อให้จีนสร้างทางรถไฟผ่านไทยไปสิงคโปร์ สหรัฐก็ดูแลได้อยู่ดี ทิ้งไทยไว้ข้างหลัง ส่วนจีนพยายามออกทะเลทางพม่า หลีกเลี่ยงช่องแคบมาลากา ถ้าเขาทำได้ก็อาจทิ้งไทยไว้ข้างหลังเหมือนกัน ไทยก็จะเต็มไปด้วยจีนเหลือๆ เศษเศษเทาๆ ที่จีนแผ่นดินใหญ่ไม่เอาแล้ว แต่ก่อนสหรัฐมาช่วยไทยต้านคอมมิวนิสต์ใช้ไทยเป็นกันชน เพื่อไม่ให้คอมมิวนิสต์เข้าสู่มาเล สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ที่เป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจได้ ไทยก็ได้ประโยชน์ แต่ว่าช่วงหลังมาไทยปฏิวัติบ่อย ทะเลาะกับสหรัฐบ่อย เข้าหาจีนมากขึ้น ยากที่จะเป็นเหมือนเดิมได้ ไทยมีเศรษฐกิจที่ดีกว่าเพื่อนบ้าน เพราะว่าค้าขายกับตะวันตก สหรัฐช่วยเหลือ ถ้าสหรัฐไม่ช่วยแล้ว ไทยคงมีเศรษฐกิจที่เล็กลง ดูทรงจีนก็ไม่สามารถทำให้ไทยเจริญได้ จีนหวังผลประโยชน์มากกว่าการพัฒนา ประเทศที่จีนเข้าไปมีอิทธิพล ไม่เห็นมีใครเจริญ นอกจากจีนจะตักตวงผลประโยชน์ อันนี้ต้องลุ้นว่าจีนจะจริงใจกับไทยขนาดไหน ถ้าจีนช่วยจริง ไทยก็มีโอกาสเจริญ แต่มันก็ไม่เท่าที่ไทยเคยได้รับ อีกเรื่องที่เป็นห่วงกันคือเครื่องบิน Jas สามสิบเก้า Gripen ที่ไทยสั่งซื้อจะมีปัญหาไหม เพราะว่าชิ้นส่วนอุปกรณ์บางอย่างเป็นของสหรัฐ จริงๆ gripen ชิ้นส่วนเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการนำเข้าจากสหรัฐและก็ยุโรป โดยเฉพาะเครื่องยนต์ ถึงแม้ว่าสวีเดนจะผลิตเอง แต่ว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์จาก จี อี ซึ่งเป็นบริษัทของสหรัฐ เหมือนเรือดำน้ำของจีนที่ใช้เครื่องยนต์จากเยอรมัน ต่อให้เคยทำได้ เคยซื้อได้ แต่ว่าการเมืองเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน ความต่างคือสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว การทหารต้องฟังนโยบายจากเนโต ยิ่งโดนัลด์ ทรัมป์เข้มงวดมากขึ้น gripen กับไทยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อะไรที่พูดไว้มันก็ไม่แน่ เมื่อการเมืองเปลี่ยนไป ถ้าโดนัลด์ ทรัมป์เห็นว่าไทยไม่ใช่พันธมิตร มันแบนได้ทุกอย่างอยู่แล้ว และสวีเดนต้องทำตามอยู่แล้ว gripen จะซ้ำรอยเรือดำน้ำจีนไหม ก็ต้องรอดูต่อไป สภาพของไทยโดนอยู่แล้ว ไม่น้อยก็มากนะครับ แต่ว่าแอดมินเชื่อว่าไทยมีความพลิ้ว เอาตัวรอดจากโดนัลด์ ทรัมป์ได้ เจ็บก็เจ็บอยู่แล้ว แต่ไม่ถึงขั้นจบเกมนะครับ